สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับที่ถ้ำนาคากันนะครับ แล้วอยู่ในช่องเพียงปัน channel กันนะครับ เราเคยมาที่นี่กันแล้วไม่ใช่จำได้ไหมครับ วัดดอนขนาด แล้วนี่ผมก็เข้าถ้ำนาคามานะครับ เราก็เจอกับ เจ้าพวกพญานาค นะครับ แล้วผมก็พญานาคมากมาย หายตัว ไปแล้วครับ โอ้ น่ากลัวมากเลยชิบ้า แล้วผมก็จะพา เข้าถ้ำนาคาหมายเลข2นะครับ นาคาถ้ำนี้ มีสายรุ้งอยู่ครับ เจอพญานาคตัวนี้ นี่ครับ
ไปไปออกออกออก
ดูครับ แมงติดเต็มเลยครับ
ออกมา
นาคานะครับโอ้มีน้ำรั่วไหลเยอะมากเลยครับ และนี่คือถ้ำนาคา ครับเราเคยมาจากที่วัด นี่ครับมีบ่อเงินบ่อทองอยู่ด้วยครับ เราก็จะรีบออกจากที่นี่กันนะครับ โอ้
ทางนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน เราไปฝั่งนี้ค่ะทุกคน
โห ฝั่งนี้มันทาง กลับได้ดิครับ งั้นผมต้องรีบย้อนศรออกไปก่อนนะครับ <sighs> ร้อนจังเลย น่ะมาแล้วครับ แต่งจ้าจังเลยครับ มาแล้วครับนี่คือทางขึ้นครับ นั่งเลยครับ นี่ครับก็จะไม่ แบทแมนสไปเดอร์แมนหมาขาหักสไปเดอร์แมนหมี อุลตร้าแมนแล้วก็ ฮักบัตเตอร์นะครับ ทุกคนครับ <coughs> นี่เจ๋งมากเลยนะครับ เขามีตัวการ์ตูนมาก <coughs> หลายสีเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ และอยากให้เราทำคลิปไหนๆใหม่ก็ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพียงปา channel นะคะบ๊ายบาย